สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์มดบางแพเล่าผี Channel เรื่องเล่าผีที่เล่าโดยอาจารย์มดบางแพนะครับ
มันลบหลู่กู กูจะเอามันไปอยู่ด้วย วันนี้ขอเสนอเรื่อง กลัวคอแห้ง คุณเชื่อเรื่องเจ้าที่ สัมภเวสี ผีข้างทางไหม คนเฒ่าคนแก่มักจะบอกว่า เวลาที่เจอรถทำธุระข้างทาง หรือเข้าป่าก็ตาม ก่อนจะทำธุระ เขาจะให้ยกมือไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางเสียก่อน มิเช่นนั้น อาจจะเจอดีดังเรื่องต่อไปนี้ก็เป็นได้ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมเองครับ สมัยที่เรียนจบปวชที่แปดริ้ว แล้วกลับมาทำงานที่เดียวกับพ่อผม ย้อนกลับไปเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พอผมเข้าไปทำงานได้ประมาณสองเดือน ก็ไปรู้จักกับเพื่อนที่เข้ามาพร้อมกัน ทำงานไลน์ใกล้กัน ชื่อว่าเต้ เต้เป็นคนสนุกสนานเฮฮา ชอบสังสรรค์ช่วงสุดสัปดาห์เป็นประจำ มีอยู่วันหนึ่ง เต้มาชวนผมไปเที่ยวที่ระยองหาดแหลมแม่พิมพ์ ด้วยความที่ผมยังไม่เคยไป เลยถามว่าไปยังไง กี่คน มันบอกเอารถกระบะไปสองคัน มีมันกับแฟนและเพื่อนผู้ชายสองคน ผู้หญิงอีกสามคน แต่ว่าจะมีหลานชายลงมาจากบ้านนอก จะไปด้วยนะ ไปเย็นวันเสาร์ เปิดท้ายกินเหล้า บ่ายๆวันอาทิตย์ค่อยกลับ ผมเลยตกลงไป เพราะชอบเที่ยวทะเลอยู่แล้ว เลิกงานวันเสาร์บ่ายสามโมงครึ่ง เอาชุดไปเปลี่ยนขึ้นรถเต้ แล้วไปหาเพื่อนอีกกลุ่ม ผมได้รู้จักหลานชายเต้ ชื่อว่าต้อง อายุสิบสี่ กำลังวัยรุ่นเลย พวกเราพากันขับรถตามเส้นทางเรื่อยๆ มาถึงแถวระยอง ก็พากันลัดเข้ามาเส้นหนึ่ง มีแต่ป่ามันสำปะหลังกับป่าสับปะรดดูน่ากลัว และพอดีเต้กับผมปวดปัสสาวะ เลยบีบแตรเป็นสัญญาณบอกเพื่อนคันหลังให้จอดก่อน รถค่อยๆจอดริมถนน มีต้นหูกวางใหญ่ขนาดสามคนโอบต้นหนึ่งอยู่พอดี ผมกับเต้เลยเดินไปอ้อมหลังต้นไม้นั้น เข้าไปก็ต้องตกใจ เพราะหลังต้นหูกวางมีกระทงใบตองวางอยู่ สามสี่ อัน มีขนมสาลี่ แอปเปิ้ลหั่นเป็นชิ้น แก้วน้ำพลาสติกที่ไม่มีน้ำ ใกล้กันมีศาลเพียงตาน้อยๆ มีแก้วน้ำเล็กๆวางอยู่ ผมหันไปสบตากับเต้ ยกมือไหว้พร้อมกัน แล้วเดินเข้าไปในป่าสักหน่อย ทำธุระเสร็จ เดินกลับออกมาก็เลยไหว้ศาลไม้เพียงตาอีกที จังหวะเดินกลับไปที่รถ เจ้าต้องก็เดินมาพอดี มันบอกว่า ผมเพิ่งจะปวดฉี่พี่รอผมก่อนนะ ผมก็พยักหน้าให้ แล้วมันก็เดินอ้อมหลังต้นไม้ไปประมาณสองนาที แล้วเดินออกมา ท้องฟ้าเริ่มจะค่ำลง ผมเลยบอกเต้ว่าจะมานั่งกระบะหลัง ต้องมันเลยขอมานั่งด้วย จังหวะรถสตาร์ทเครื่องกำลังจะออกตัว มีความรู้สึกว่ารถมันยวบแล้วเด้งขึ้น คือเหมือนมีคนขึ้นกระบะท้ายรถนี่แหละครับ ใจคอไม่ดีเลย เรามาถึงหาดแหลมแม่พิมพ์ทุ่มครึ่ง จอดรถเคียงกัน เปิดไฟหน้ารถเปิดท้ายเอาเครื่องดื่ม สาดมาปู ผมอยู่ฝ่ายทำกับแกล้ม จะมีปิ้งหอยแครง ปลาเผา กุ้งย่าง ปูทะเลที่เตรียมมา ตอนนั้นบรรยากาศดีมาก เสียงคลื่นซัดสาดมองเห็นไกลสุดขอบฟ้า เราเอากีตาร์มานั่งเล่นร้องเพลงกัน ผมที่กำลังยืนอยู่ย่างกุ้งอยู่ มองไปที่ต้นสนใกล้ๆ เห็นเป็นเงาดำเดินไปเดินมาอยู่ แล้วเจ้าต้องก็บอกว่า ปวดฉี่อีกแล้วพี่ ไปตรงนั้นก่อนนะ มันเดินไปตรงที่ผมเห็นเงาดำนั่นแหละครับ เห็นยืนงึกงึกงักงักอยู่ แล้วมันล้มฟุบลงไป ผมกำลังจะวิ่งไปดู จู่ๆมันก็ลุกขึ้นเดินกลับมา ตอนกำลังจะเดินสวนกับผม หน้ามันมองตรงแต่ลูกตาหันมามองผมแข็งมาก ตาเหลือกแทบจะทะลุเบ้าออกมา เลยถามมันว่าเป็นอะไรไหม มันส่ายหัวประมาณว่าไม่เป็นไรพี่ แล้วผมก็ได้ยินเสียงลิงมันร้องก้องอยู่ในหัว จนปวดหัว ทรุดนั่งลงคุกเข่าเลือดกำเดาไหลออกมาครู่หนึ่ง แล้วผมก็ลุกเดินกลับไปตรงที่นั่งดื่มกัน เจ้าต้องเข้าไปหยิบกุ้งที่กำลังย่างอยู่บนเตาร้อนๆ หยิบมาหักครึ่งเคี้ยวกินต่อหน้าคนอื่นเลย ผมเลยทักว่ากินแบบนี้ได้ไงไม่คาวหรอ มันหันมาบอกผมว่า ไม่ อร่อยดี หิว กูจะกินแบบดิบๆให้หมดเลย เต้เดินมาบอกว่า มันดิบ พยาธิเยอะ ให้พี่เขาทำเสร็จก่อนค่อยกิน ไปนั่งร้องเพลงชงเหล้าให้พี่ก่อนไป เจ้าต้องเงยหน้าขึ้นเสียงแข็งบอก กูไม่ไป เต้โมโหเลยคว้าคอเสื้อเจ้าต้องไว้ ผมรีบเข้ามาห้าม แต่ต้องเอามือปัดแขนเต้ มาโดนตัวผมกระเด็นไปถูกต้นสนใกล้ๆ พวกสาวๆเริ่มจะกลัวกันแล้ว เพราะบรรยากาศมันไม่ค่อยดี เวลาตอนนั้นประมาณห้าทุ่ม มีชาวบ้านเหมือนเป็นชาวประมงเดินมากับลูกสาวอายุราวสามขวบ แกเดินมาตรงที่พวกผม ผมหันไปมองดูลูกสาวแกแอบอยู่ข้างหลังตลอดเวลา เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเลยไปถามว่า กลัวอะไรไม่มีใครทำอะไรหนูนะน้องเขาพูดอะไรมาไม่รู้แต่เธอหน้าเสียเลย น้ำตาลแฟนเต้ไปถามแล้วมาเล่าให้ฟังว่า น้องเห็นว่ามีผู้ชายอยู่ในร่างต้อง ผู้หญิงคนหนึ่งขี่คออีกสองคนกอดเอวไว้น่ากลัวมาก ผมเลยบอกว่า ทำไมกูไม่เห็นเลยวะ สงสัยมันต้องมีอะไรผิดปกติแล้ว ชาวประมงคนนั้นบอกว่า ผมเห็นพวกคุณมานั่งกันอยู่นานแล้ว มีคนยืนอยู่บนหลังคารถสี่ห้าคน มองมาที่พวกคุณ พอน้องคนนี้ เขาหมายถึงต้องนะครับ เดินไปที่ต้นสน คนพวกนั้นก็กระโดดลงมาจากรถเดินตามไปเลย ทีนี้ผมเลยหันกลับไปมองอีกที เห็นหน้าผู้ชายตาโบ ผู้หญิงขี่คอก้มหน้าลงมามองผม ผู้หญิงผมกระเซิงตาแดงก่ำ กอดเอวชี้หน้าผมเชิงบอกว่าอย่ายุ่ง ผมเดินไปกระซิบกับเต้มันบอกว่าเจ้าต้องน่าจะไปทำอะไรสักอย่างแน่เลย ทำไมผีตามมาเยอะมาก เลยถามชาวประมงคนนั้นว่า แถวนี้มีวัดไหมครับ แกบอกว่ามีอยู่แต่ไกลมากและพระคงจำวัดกันหมดแล้ว แต่ถัดจากเนินหินตรงนั้นไกลๆ แกชี้ไปมองเห็นหินอยู่ไกลมีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ตรงชายหาดนะ แต่ตอนนี้ท่านคงไปเดินจงกรมอยู่ ยังไงก็พาไปหาท่านก็ได้เผื่อแก้อะไรได้ พูดจบแค่นั้นเจ้าต้องก็พูดออกมาว่า มันลบหลู่กู กูจะเอามันไปอยู่ด้วย ต้องออกวิ่งจะลงไปในทะเล เต้กระโดดกอดเอวไว้ แต่ไม่น่าเชื่อเด็กตัวเล็กๆมันลากตัวเต้จะลงไปในทะเลได้ ผมและเพื่อนผู้ชายอีกสองคนกรูกันลงไปช่วยจับเจ้าต้อง ท่ามกลางเสียงร้องของสาวๆมันสะบัด สลัดพวกผมกระเด็นหมดรวมทั้งเต้ด้วย เจ้าต้องกำลังจะเดินลงทะเลจู่ๆได้ยินเสียงสวดมนต์ภาษาบาลี จำได้ขึ้นใจเลยว่าเป็นบทธรรมดาชื่อว่าไตรสรณคม ร่างของเจ้าต้องหยุดเหมือนถูกตรึงไว้เสียงร้องโอดโอนทรมานทั้งหญิงชายออกมาจากปากมัน พลันมีหลวงพ่อรูปหนึ่งเดินมาที่พวกผม ทีนี้พวกเราต่างวิ่งมากราบไหว้ท่านกันหมด ท่านจึงถามว่า ทำไมมาแฝงร่างเด็กหนุ่มคนนี้มีอะไรกัน มีเสียงผู้ชายแก่ๆพูดขึ้นมาว่า พวกผมคือดวงวิญญาณตายโหง ประสบอุบัติเหตุตายคาที่ตรงที่มันจอดฉี่กันนั่นแหละ เด็กหนุ่มคนนี้มันลบหลู่พวกผม ผมเลยถามว่ามันไปทำอะไร เขาชี้หน้าผมกับเต้และบอกว่า มันไปฉี่ใส่แก้วพลาสติกที่อยู่ตรงกระทง ที่เขาเอาของมาวางเซ่นไว้ ไม่พอยังเอาใส่แก้วที่ตรงศาลเพียงตาอีก แล้วรู้ไหมน้องมือมันพูดว่าอะไร ผมส่ายหน้าเขาบอกว่า มันบอกว่ากินสาลี่มันจะติดคอไม่มีน้ำได้ไงวะ เดี๋ยวเอาน้ำให้กิน จะได้คอไม่แห้งไง พวกผมได้แต่มองหน้ากัน เจ้าต้องมันทำขนาดนั้นเชียวเหรอ หลวงพ่อท่านเลยว่าแล้วจะให้ทำอย่างไรซื้อของไปเซ่นใหม่ไหม เขาบอกว่าไม่เอาจะเอาบุญใหญ่อย่างเดียว บวชเณรงั้นหรือ เขาพยักหน้าให้และบอกว่า ให้โอกาสหลังจากวันนี้สิบห้าวัน พรุ่งนี้ต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนไปถวายแล้วไปบวชเณรให้หนึ่งเดือน ไม่อย่างนั้นจะเอาเจ้าต้องไปอยู่ด้วย ผู้จบก็หงายหลังลงไปในทะเลเต้วิ่งลงไปอุ้มขึ้นมาไว้บนเสื่อ พอต้องฟื้นขึ้นมาตอนตีห้า ก็ได้ความว่าไปทำแบบนั้นจริงๆเลยโดนพวกผมอบรมสั่งสอนกันยกใหญ่ พอกลับไปตรงนั้นก็เอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ขอขมา มีไก่ย่างปลาทูขนมไปด้วย พอกลับไปบ้านมันก็ไปบวชเณรตามที่หลวงพ่อท่านบิณฑบาต วิญญาณผีตายโหงไว้หนึ่งเดือนจริงๆ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงด้วยดีครับ เรื่องนี้บอกได้คำเดียวว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ครับ ขอขอบคุณเครดิต หารใจสิงด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์มด ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดี อย่าเจอผี ก็แล้ว กัน